เมืองอุบลฝนตกแห้งครับพี่น้องผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับ ฝนลงมาแบบแห้งครับพี่น้อง เมืองอุบลเอ้ยเห็นเห็นยังบ่ได้เลย ขยับไม่ได้เลย รถล่าเนี่ยจอดอย่างเดียวครับ สภาพตอนนี้ในกองบินยี่สิบเอ็ดครับ คือตอนนี้ขนาดสิเดินก็ยังเดินยากครับ รถล่านี่จอดอย่างเดียวครับช่วง ฝนยังมาคักแท้ ขนาดว่าพายุเขาพันเต็มรูปเลยครับพี่น้อง จังครับ จังครับ คันวิดฝนนี่จังสิแม่นเบิดนี่ แห้งหลายครับ เบิดมื้อเบิดคืน คันได้เซาอยู่แต่มื้อคืน ท่วมแท้ล่ะ ขยับไปไสบ่ได้เลยครับช่วงนี้ มื้อเช้ารับงานไว้ว่าสิไปเฮ็ด แล้วแหล้ว